สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกับจ่าป้อค่ะท่านผู้ชมเจอกันในช่วงบรรยากาศยามแลงยามค่ำอีกคือเก่าเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้มีเรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขแนวทางมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ เป็นเรื่องราวความฝันของป้าแง้มเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าป้าแง้มนี่ก่อนที่เพิ่นสิฝันนี่ เพิ่นถามเลขหลานเพิ่นค่ะท่านผู้ชม หลานเพิ่นชื่อว่าน้องแยมเนาะค่ะเนาะ บอกเลขถูกมาหลายงวดแล้วค่ะ แอดได้ยินจั่งซั้นก็เลยอยากถามไถ่เรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขเนาะค่ะเนาะว่างวดนี้น้องแยมนี่เพิ่นได้เลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมแอดก็เลยไปถามค่ะ ไปถามป้าแง้มเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่สะดวกเนาะมื้อนี้เพิ่นบ่สะดวกที่สิให้น้องแยมเว้าให้ฟังเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าน้องแยมนี่เพิ่นก็อายุยังน้อยอยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะเว้าบ่ได้เนาะค่ะเนาะเว้าเป็นเรื่องเป็นความบ่ได้หรอกค่ะท่านผู้ชม ก็เว้าตัวเลขเทื่อเดียวแล้วก็คือแล้วเลยป้าแง้มเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยเว้าให้แอดฟังว่าน้องแยมนี่บอกเลขค่ะ บอกเลขสองตัวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ66ค่ะ น้องแยมนี่เพิ่นบอกเลขยายเพิ่นเนาะป้าแง้มนี่เป็นยายของเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะบอกเลขยายเพิ่นนี่ถูกมาหลายงวดแล้วค่ะสองงวดสามงวดแล้วว่าซั่นแอดได้ยินก็เลยมาถามเนาะค่ะเนาะว่างวดนี้ได้ตัวเลขตัวใดป้าแง้มเพิ่นก็เลยว่าได้แล้ว66ว่าซั่นบาดนี้พอได้ตัวเลขแล้วป้าแง้มนี่เพิ่นก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะท่านผู้ชมสองใบเนาะค่ะเนาะซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วสองใบว่าซั่นบาดนี้เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้เพิ่นก็เอามาเสื่องค่ะท่านผู้ชม เสื่องไว้ใต้หมอนก็ไหว้พระกราบพระขอพรธรรมดาปกติคือตอนเราสินอนนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมกราบพระขอพรเนาะค่ะเนาะบาดนี้เพิ่นนอนเพิ่นฝันค่ะ ฝันคล้ายๆว่าเพิ่นเห็นพระ พระก็เหมือนว่าเป็นพระพุทธรูปเนาะค่ะท่านผู้ชม ตั้งอยู่ ตั้งอยู่บาดนี้ก็เหมือนพระพุทธรูปนั่นเศียรเพิ่นขาดค่ะท่านผู้ชมเศียรเพิ่นขาด บาดนี้ก็แนมไปเบิ่งในเศียรเพิ่นเนาะในเศียรหรือในหัวเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะเพิ่นว่าเห็นตัวเลขอยู่ในหัวว่าซั่น66มาสอดคล้องกันพอดีกับตัวเลขที่หลานเพิ่นบอกพอดีค่ะท่านผู้ชม66คือกันว่าซั่นหรือตัวเลขที่น้องแย้มบอกนี่สิเข้าแล้วบ่เพิ่นว่าป้าแย้มเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแอดก็เลยอยากเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเนาะค่ะเนาะว่าเรื่องราวความฝันเพิ่นฝันจั่งซี้จักสิแม่นหรือบ่แม่นเพิ่นก็บ่รู้คือกันเนาะท่านผู้ชมเนาะแอดเองก็เลยอยากแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางเว้าสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังคือเก่าค่ะก็จั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของน้องแยมเนาะค่ะเนาะแต่ว่า แอดกะสิเว้าเท้าความย้อนหลังไปเนาะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาที่ออก 91 เนาะ ป้าแง้มเพิ่นก็เว้าให้ฟัง เพิ่นก็ถามน้องแยมนี่ล่ะค่ะ ว่าเลขสิออกตัวใด น้องแยมเพิ่นก็บอก 91 ค่ะ 91 ตัวเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม ป้าแง้มเพิ่นก็โชคก็หมานค่ะ งวดผ่านมาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็มีความเชื่อเนาะท่านผู้ชมเนาะ ว่าพ่อเพิ่นที่เสียชีวิตไปได้ประมาณ 3-4 ปีเนาะ มาเกิดเป็นหลานเพิ่นผู้นี้ล่ะ เกิดเป็นน้องแยมเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าน้องแยมมักสิเว้าก่อนที่สิบอกเลข เพิ่นว่าพ่อสิบอกเลข เพิ่นว่า น้องแยมมักสิเว้าขึ้นก่อนว่า มาเดี๋ยวพ่อสิบอกเลข ว่าซั่น ก็เว้าขึ้นโตเดียวก็คือจบไปเลยนะค่ะ เว้าตัวเลขขึ้นครั้งเดียว เทื่อเดียวก็คือเสร็จไปเลยค่ะท่านผู้ชม ก็บ่เว้าอีกเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ป้าแง้มเพิ่นเว้าให้แอดฟังเองเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่าเพิ่นก็เลยเชื่อว่า หรือน้องแยมนี่อาจจะเป็นพ่อเพิ่นบ่มาเกิดนำ เพิ่นว่า เพราะว่าบอกเลขถูกนี่หลายงวดแล้ว เพิ่นว่าสองงวดสามงวด บางครั้งก็จะเว้นไปงวดหนึ่ง ตัวเลขที่บอกก็มักจะมาออกงวดถัดมา เพิ่นว่า ก็คือจั่งแอดเคยไปหาเพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ เคยไปถ่ายคลิปนำป้าแง้มนี่ล่ะค่ะ ไปถามไถ่เรื่องราวความฝัน เพิ่นก็เว้าให้ฟังงวดผ่านๆ มาว่า หลานเพิ่นนี่บอก 14 บาดนี้มันก็ออกขึ้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ออกขึ้น 15 งวดก่อนที่มันออก 14 นั่นล่ะค่ะท่านผู้ชม คันท่านผู้ชมทางบ้านได้เบิ่งได้ชมคลิปก็คือสิเห็นอยู่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าแง้มนี่เพิ่นบอกว่าหลานน้อยเพิ่นหรือว่าน้องแยมนี่บอก 14 บาดนี้เลขมันออกขึ้นค่ะท่านผู้ชม ออก 15 เนาะค่ะเนาะ บาดนี้พองวดถัดมาค่ะ งวดถัดมามาออก 14 ค่ะท่านผู้ชม กะจักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เว้าพื้นว่านำตัวเลขเนาะค่ะเนาะ คันเลขออกมาก็เว้าถืกเบิดนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม ก็จักสิว่าจั่งใด จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขและกะแนวทางของป้าแง้มค่ะ แต่ว่างวดนี้น้องแยมนี่บอกมาแล้วค่ะ บอกตัวเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม 66 เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่สำคัญท่านผู้ชมทางบ้านก็อย่าลืมหันหัวเด้อค่ะท่านผู้ชม 66 บางเทื่อก็อาจจะออกเป็น 99 ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม หันหัวขึ้นเนาะค่ะเนาะ เลข 6 กับเลข 9 นี่มันเป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ หรือว่าก็อาจจะกันไว้ 69 ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 69 ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ น้องแยมนี่ก็บอกเลขหางเดียวเน้นๆ เลยค่ะ 66 ตัวเดียวเลย ถามจั่งใดก็บ่บอกค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าป้าแง้มนี่เพิ่นก็บ่ได้ถามดอกค่ะ บ่ได้ถามน้องแยมอีกดอกค่ะ เพราะว่าบอกเทื่อเดียว บอกครั้งเดียวก็คือแล้วเลย เพิ่นว่าเพิ่นสิบ่ถามบ่สอน้องอีก เพราะว่า ได้ตัวเดียวก็คือเพิ่นเอาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วตัวเดียวเลยค่ะท่านผู้ชม จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของป้าแย้มเนาะค่ะเนาะ หลานน้อยเพิ่นบอกเลขค่ะ น้องแยมเนาะค่ะเนาะ บอกเลขตัวเดียวเน้นๆเลยค่ะ 66 เนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะ ที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันเนาะค่ะเนาะ กับตัวเลขของน้องแยมค่ะ อายุเพิ่นกะ 5 ขวบนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม 5 ขวบเนาะค่ะเนาะ แอดก็บ่ได้ถามอายุเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าป้าแย้มนี่เพิ่นว่าเข้าศูนย์เด็ก เพิ่งเข้าศูนย์เด็กปีนี้ปีแรกค่ะท่านผู้ชม เข้าเป็นปีแรกเลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้กะสิขอลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวในท้ายคลิปท่านผู้ชมกะแคปหน้าจอไว้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแอดกะสิสรุปตัวเลขให้ท่านผู้ชมเบิ่งในท้ายคลิปค่ะท่านผู้ชม ไปค่ะ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันค่ะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของน้องแยมเนาะค่ะเนาะ ผีบงปากบอกเลขค่ะ 66 ค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกลับหัวนำเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ 99 ค่ะ หรือจะเป็น 69 ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของน้องแยมเนาะค่ะเนาะ บอกเลขยายเพิ่นค่ะท่านผู้ชม ถืกมาหลายงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทางของน้องแยมค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ ถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชม กดติดตามช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางดีๆค่ะ คันมีตัวเลขหรือว่าแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่หม่องใด แอดก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ